นักบรรพชีวินวิทยากล่าวว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อราว 65 ล้านปีก่อนวิวัฒนาการของมนุษย์ อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้หยุดความคิดที่ว่าไดโนเสาร์บางตัวอาจรอดชีวิตและอยู่มาถึงยุคที่มีมนุษย์เกิดขึ้นมา จนมาปรากฏในงานศิลปะของมนุษย์ ซึ่งตัวอย่างงานศิลปะที่นำมาเป็นหลักฐานสำคัญมุมมองนี้ คืองานแกะสลักลึกลับที่ปราสาทตาพรหมซึ่งเป็นวัดกลางป่าที่รกชัฏที่สวยงามในเมืองหลวงของอาณาจักรขอมในอดีต ปราสาทตาพรหมถูกสร้างมาในราวๆพุทธศักราช 1729 โดยสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่มีความเลื่อมใสในศาสนาพุทธ ต่างจากพระบิดา พระเจ้าธรณินทรวรมันที่ 2 ที่นับถือศาสนาฮินดู ปราสาทตาพรหมสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายให้กับพระราชมารดาของพระองค์ และไว้ใช้เพื่อเป็นที่ศึกษาและเผยแพร่ศาสนาพุทธนิกายมหายาน ที่นี่ถือเป็นปราสาทที่สวยงามมีมนต์ขลัง ตรงที่อยู่ในป่าดิบชื้น และถูกทิ้งร้างไว้หลายร้อยปี หลังจากอาณาจักรขอมได้ล่มสลายลง จนมีมอสสีเขียวๆ ปกคลุมทั่วอาคารไปทั่ว แต่สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้เป็นที่น่าจดจำคือต้นสปงยักษ์หลายต้น ที่แผ่รากไม้ขนาดมหึมา โอบรัดรอบปราสาทเอาไว้ จนแลดูเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอย่างน่าอัศจรรย์ ที่เห็นแล้วมันช่างได้บรรยากาศแบบอินเดียนาโจนส์ซะเหลือเกิน ที่ตามล่าหาสมบัติตามเมืองร้างกลางป่า ที่ได้อารมณ์แบบโคตรลึกลับผจญภัย และถึงแม้จะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ชิบหายชิบหายมากมาย แต่ก็ยังทำใจได้นะครับ เพราะหนังเขาสนุกสนุกเนาะ แล้วคนบูรณะนะครับ เขาก็เลือกบูรณะปราสาทแห่งนี้ แบบรักษาความเก่าแก่แบบที่คนพบครั้งแรกๆเอาไว้ จึงทำให้ที่นี่มีเสน่ห์ความงามที่ฉาบด้วยความลึกลับไม่เหมือนที่อื่นๆ ต่อมาแองเจลิน่าโจลีดาราสาวปากน่าจูบชื่อดังในยุค 2000 ได้รับบทบาทลาล่าครอฟในหนังล่าสมบัติสไตล์อินเดียนาโจนส์ที่สร้างมาจากเกมชื่อดังเรื่อง Tomb Raider หรือชื่อไทยควงเต้าเขย่าหลุมศพ ได้ใช้ปราสาทตาพรหมเป็นฉากเด็ดในภาพยนตร์เรื่องนี้ จากปราสาทที่แสนเงียบเหงา กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ดีไม่ดีอาจจะเป็นที่รู้จักมากกว่านครวัดซะอีกนะครับในช่วงนั้น ก็ตามคาดเลยครับ หนังดังระเบิดเถิดเทิง แจ้งเกิดดาราสาวให้ดังค้างฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้ สาวๆที่ชอบการผจญภัย และบรรดาหนุ่มๆที่ชอบเล่นเกม Tomb Raider หรือบรรดาแฟนเกมก็พากันไปชมแบบ Tomb Raider อย่างล้นหลาม พากันดังทั้งคน ทั้งหนัง และสถานที่ที่ถ่ายทำเลยแบบ Tomb Raider จนต้องมีมุมให้ผู้คนมาถ่ายภาพเลียนแบบดาราสาวตรงบริเวณหน้าช่องประตู ที่มีรากไม้ปกคลุมอยู่ ใครไม่ถ่ายตรงนี้เขาว่ามาไม่ถึง จนมีคำเรียกปราสาทตาพรหมว่า ปราสาท Tomb Raider เลยทีเดียวครับ ความโด่งดังของปราสาทตาพรหมได้กระพือขึ้นเป็นระยะระยะ ก่อนหน้านั้นในปีค.ศ. 1997 ได้มีภาพงานศิลปะนูนต่ำบนผนังรูปหนึ่งในหนังสือแนะนำการท่องเที่ยวปราสาทและได้กลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวตั้งแต่นั้นมา รูปนั้นก็คือรูปสลักสัตว์หนึ่งที่มีลักษณะที่มีส่วนยื่นออกมาที่ด้านหลังซึ่งดูเหมือนแผ่นหลังของสเตโกซอรัสนั่นเองครับ และมันมายังไงหรือว่าปราสาทแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ชาวเขมรเขาเลยมั่นใจว่าทุกอย่างบนโลกเกิดจากปราสาทลึกลับแห่งนี้ หรือว่านี่คือหลักฐานที่แสดงว่าไดโนเสาร์อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์มานานพอที่พวกมันจะถูกสลักไว้บนผนังวิหารและสูญพันธุ์ไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วมันคือไดโนเสาร์จริงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่มันคือตัวอะไรกันแน่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาคำตอบกันครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ในบรรดารูปแกะสลักนูนต่ำของปราสาทแห่งนี้มีรูปสัตว์นานาชนิดตั้งแต่สัตว์ทั่วไปจนถึงสัตว์ในโลกเทพนิยายซึ่งดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยครับแต่มีอีรูปสเตโกซอรัสนี่แหละที่ดูผิดที่ผิดเวลาซะเหลือเกินจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เจ้าสเตโกซอรัสได้สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ตั้งแต่เมื่อ 65 ล้านปีมาแล้วเหตุอันใดจึงมาอยู่บนงานแกะสลักนูนต่ำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาราวเมื่อพันปีก่อนได้ ปราสาทตาพรหมนั้นสร้างขึ้นในช่วงท้ายของอาณาจักรขอมที่สร้างขึ้นช่วงปีพ.ศ. 1729 นี่เองสิ่งที่ไม่มีคำตอบอะไรแน่ชัดเพราะยังไม่มีนักวิชาการคนไหนมาเจาะลึกเรื่องนี้อย่างจริงจังมีคำถามมากมายถึงสิ่งมีชีวิตนี้ว่าเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าเพราะมันคล้ายกับไดโนเสาร์อย่างมากแต่มันหายไปจากโลกนี้กว่า 65 ล้านปีมาแล้วแต่พี่เทพมีคำตอบให้ครับ รูปสลักนี้เราคิดว่ามันคือไดโนเสาร์แต่ถ้าเราตัดความคิดที่ว่ามันคือไดโนเสาร์ออกไปจะมองเห็นว่ารูปสลักนี้มีความคล้ายคลึงกับแรดมากและหากรูปสลักไม่มีแผ่นหลังเหมือนกับแผ่นหลังของไดโนเสาร์ก็ไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าสิ่งมีชีวิตนี้เป็นสเตโกซอรัสหรือไดโนเสาร์ตัวอื่นๆเลยและถ้าดูกันชัดๆตรงที่ด้านหลังของหัวสัตว์มีสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหูหรือเขาซึ่งสเตโกซอรัสไม่น่าจะมีรวมทั้งส่วนหัวก็ไม่ใช่รูปร่างที่ถูกต้องเพราะหัวมันดูเหมือนไทรเซราทอปส์มากกว่า เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสเตโกซอรัสมีชีวิตอยู่ในประวัติศาสตร์ไม่มีการพบกระดูกไดโนเสาร์ที่ Land of Wonder แห่งนี้เลยครับจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏบนวิหารนั้นต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาวขอมโบราณต้องรู้จักกันดีโดยนักวิชาการได้ตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับหมูป่า แรด หรือกิ้งก่า ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายๆกัน ที่อาจไม่ได้ระบุรายละเอียดอย่างเด่นชัด แต่มีอีกหลายเหตุผลที่บ่งบอกว่ามันคือแรด เนื่องจากหูและรูปร่างของหัวมันครับ จากเหตุผลที่ว่าปราสาทตาพรหมนั้นสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งมีสิ่งปลูกสร้างลึกลับอีกที่ที่สร้างสมัยเดียวกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับแรด นั่นก็คือเกาโรเมีย แปลตามชื่อน่าจะหมายถึงคอกแรด เป็นอาคารเลี้ยงสัตว์ประเภทแรดหรือกระซู่ที่เคยมีอย่างมากมายรอบโตนเลนสาบ แต่ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจนหมดสิ้นแล้ว ตามลักษณะของอาคารที่เป็นแนวกำแพงหินรูปวงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งนอกจากจะสันนิษฐานว่าเป็นที่เลี้ยงแรดแล้ว นักวิชาการบางคนก็เสนออีกว่า น่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเลี้ยงช้าง หรือเป็นพเนียดของช้างในยุคจักรวรรดิบายน และจะเห็นได้ว่าแรดในสมัยก่อนอาจพบเห็นได้ทั่วไปในแถบพื้นที่แถบนี้ รวมทั้งผนังมหัศจรรย์ของนครวัด ก็ยังมีภาพสลักนูนต่ำที่ดูเหมือนแรดอย่างน้อย 3 รูป ปีกตะวันตกของเฉลียงด้านเหนือ มีรูปแกะสลักแสดงถึงภาพแรด ซึ่งเป็นพาหนะของพระอัคนี เทพเจ้าแห่งไฟ ที่ในภาพจะขี่รถม้าแต่ถูกแรดลากแทน ภาพต่อมาอยู่ที่เฉลียงด้านทิศใต้ รูปแรดกำลังโจมตีคนบาปในแผ่นหินที่พรรณนาถึงสวรรค์และนรก และอีกรูปหนึ่งคือแรดที่เหมือนอยู่ในธรรมชาติที่กำลังโจมตีมนุษย์กับแบล็คแพนเทอร์ สังเกตดูว่าจะมีภาพสลักมากมายที่เกี่ยวกับแรดเต็มไปหมด แต่ถ้านี่คือแรดจริง ทำไมมีแผ่นหลังเหมือนไดโนเสาร์ ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ ภาพนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ในบริเวณนั้นยังมีภาพสลักของสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิด ที่พอจะระบุได้อย่างชัดเจน ก็เช่นกวาง ลิง กระบือ นกแก้ว และหงส์ ซึ่งต่างก็เป็นสัตว์ที่อยู่ร่วมสมัยกับมนุษย์ทั้งสิ้น แล้วเจ้าภาพสัตว์ที่มีครีบหลังที่ดูคล้ายสเตโกซอรัสนั้น จะเป็นภาพของไดโนเสาร์ ที่คนโบราณเคยเห็นด้วยตาของพวกเขาเองมาก่อน ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะถึงแม้จะดูคล้ายคลึงเพียงใด แต่ถ้าไม่มีหลักฐานอื่นๆมาแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ที่รังสรรค์ปราสาทตาพรหมแห่งนี้เมื่อราว 800 ปีก่อน เคยเห็นไดโนเสาร์พันธุ์นี้เดินท่อมๆด้วยตาของพวกเขาเอง ก็ยากที่จะเชื่อละครับ ว่าภาพที่ปรากฏบนผนังปราสาทตาพรหมคือไดโนเสาร์ เมื่อเราดูภาพอื่นๆเปรียบเทียบ จะเห็นได้ว่าสัตว์เหล่านั้นจะมีกรงล้อล้อมรอบเหมือนกันทุกภาพ และสัตว์ทุกตัวก็จะมีลายพื้นหลังที่เป็นต้นไม้ใบไม้เป็นส่วนประกอบทุกตัว ส่วนครีบที่ปรากฏด้านหลังนั้นไม่ได้หมายว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์หรอกครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของฉากหลัง ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพของใบไม้ก็เท่านั้นเอง ที่ดันบังเอิญบังเอิญมาสลักตรงนี้พอดีพอดี และหากนำมันออกไป ความคล้ายคลึงสเตโกซอรัสก็จะหายไปเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ แค่ส่วนหัวก็ดูรู้แล้วครับว่าไม่ใช่สเตโกซอรัส ตัวอะไรมีครีบเหมือนสเตโกซอรัส แต่มีหน้าเหมือนไทรเซราทอปส์ มันจะรวมสปีชีส์กันไปไหนครับ และนี่ก็คือการคลายปริศนาภาพสลักลึกลับของปราสาทตาพรหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ